ผิวของเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยจะมีความบอบบางมาก เราต้องบำรุงกันทุกวันโอเคไหมคะเฮ้ย เด็กๆตื่นกันยังคะเออเจ๊เจ๊ตื่นได้แล้วลูกทั้งสองคนตื่นได้แล้วค่ะไปอาบน้ำกันวันนี้แม่ทำของโปรดไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะและเดี๋ยวไปหาอะไรเล่นสนุกๆกันเอาปะ โอเคก่อนหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะรอแม่แป๊บนึงนะอะไรนะครับ
คืออะไร
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเครื่องวัดความชุ่มชื้นของผิวเราเดี๋ยวแม่จะลองวัดให้ทีละคนนะคะมาแล้วเราก็เจาะไปที่ผิวของเรามาดูซิว่าผิวทำดีมีความชุ่มชื้นเท่าไหร่เจาะไปเลยนะปึ๊บค้างไว้ฮู้
เออ
นี่ มา ฟึบ คุณแม่ไปอ่านมานะคะลูกๆว่าผิวของเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยจะมีความบอบบางมากทำให้เสียค่าความชุ่มชื้นระหว่างที่เราอาบน้ำเสร็จอะจะเสียมากถึง สองจุดห้า เท่าโอเคไหมเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันแล้วเดี๋ยววัดดูอีกทีนะคะเรามาดูความแตกต่างกันว่าก่อนอาบน้ำกับหลังอาบน้ำเนี่ยค่าจะต่างกันประมาณไหนค่ะไปไปโอเค ไปอาบน้ำดีๆนะคะ
หน่อย
ปิดละ โตแล้วค่ะคนนี้อาบน้ำเองได้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทั้งเฮียแล้วก็เจ้เลยเดี๋ยวเรามาวัดค่ากันว่าหลังอาบน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะคิดดีอยู่นิ่งๆนะคะ เฮียว่าของเฮียเท่าไหร่ลูก จะเห็นได้ว่าหลังอาบน้ำเนี่ยค่าจะลดลงไปอีกนะคะเพราะว่าความชุ่มชื้นของผิวก็จะหายไปเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทาครีมกันดีกว่าแล้วมาดูค่ากันอีกครั้งนะคะคิดดีรู้ไหมคะว่าผิวเราหลังอาบน้ำมันแห้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทาโลชั่นเนี่ยทำให้ผิวอะชุ่มชื้นขึ้นนะคะเราต้องบำรุงกันทุกวันโอเคไหมคะต้องตัวนี้เลยค่ะ Johnson Baby Lotion Milk Rice เขาบอกว่าเป็นสูตรน้ำนมเข้มข้นขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสารสกัดจากข้าวที่ช่วยปกป้องผิวให้ชุ่มชื่นยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมาะกับผิวบอบบางแล้วก็มีแนวโน้มระคายเคืองง่ายและที่สำคัญนะคะเขายังมีสูตรคลาสสิกขวดสีชมพูที่มีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติโลชั่นจอห์นสันตัวนี้นะคะอ่อนโยนไม่มีส่วนผสมของสารที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองง่ายเช่นพาราเบนพาทาเรตและซัลเฟตค่ะ แม่ว่าค่าของทำดีจะต้องสูงทะลุแน่นอนดูสิว้าว หกสิบสามจุดสอง สูงขึ้นจริงๆค่ะทุกคนโอเค อาคิดดีมามามาเฮียสูงขึ้นเยอะมากเลยดูของเจดิ ต่อไปตาเจเจ
เหรอครับ ไม่ได้ตามโตหรอครับ
วู้ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ
ใครเยอะกว่า
เฮียทำดีเยอะกว่า แสดงว่าการทาโลชั่นมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะเพราะว่าค่าสูงขึ้นอย่าเห็นได้ชัดเลยโอ้
ปันที่ทำ ทีเดียวมันไอ้พวกนี้
ทำดีขีบเยอะมากเลยลูกเจเต้เฮียเดี๋ยวเราเติมพลังแล้วไปเล่นกันละค่ะเอาเร็วใครทานเก่งมีพลังมากก็เดี๋ยวได้เล่นนานโอเคไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย หลังจากออกไปแบบว่าเล่นกันสนุกสุดเหวี่ยงเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ค่าความชุ่มชื้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเฮียก่อนมาเฮียวัดเลยเริ่ม
คิดดี
เปิดก่อนครับ
นี่เปิดฝาแล้วก็กดปุ่มแล้วก็เอา มาตรงแขน
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะอ่าก็ถือว่ายังสูงอยู่นะคะจากตอนแรกเมื่อกี้ของเฮียประมาณหกสิบกว่าเจมาตาเจเจแล้วมาโอเคเดี๋ยวโชว์ให้ดู สี่สิบแปดจุดแปด ค่ะ ปรากฏว่านะคะหลังจากที่เรามาวัดครั้งสุดท้ายแล้วความชุ่มชื้นของผิวยังโอเค เย่ ก็คือเราทาโลชั่นไปตอนเช้าแต่ความชุ่มชื้นยังอยู่ตลอดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าผ่านแม่ happy มากเลยค่ะเนาะ <laughs>